สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าแม่แม่ FC เปมาลัยปีกนก 200,000 กว่าเป็นของขวัญให้ไรอัลกาจบัณฑิตไรอัลไมค์หมดหนี้นะครับกับเส้นทางชีวิตของการร้องเพลงที่ทำให้คณะกรรมการและคนดูทั่วประเทศถึงกับตกตะลึงย้อนชมเรื่องราวชีวิตของหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความฝันก่อนแจ้งเกิดผ่านรายการโทรทัศน์ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคจนคว้าเงินรางวัลราคาหลักล้านไปครองได้สำเร็จครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับหรือว่ากาจบัณฑิตจำปาศิลป์หนุ่มน้อยวัย 19 ปีศิษย์เก่าโรงเรียนบางกะปิเกิดในครอบครัวฐานะปานกลางครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ของไรอันทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งก่อนจะตกงานในช่วงของโควิด -19 ส่วนคุณพ่อของไรอันนะครับก็ประกอบอาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างและเป็นกำลังหลักในการเลี้ยงดูครอบครัวครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเป็นเด็กหนุ่มที่เสียงดีมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงเป็นอย่างมากทำให้ไรอันเองได้เริ่มต้นชีวิตบนเวทีมาตั้งแต่อายุเพียง 13 ปีเท่านั้นซึ่งเวทีแรกที่ไรอันได้เริ่มแข่งขันอย่างจริงจังก็คือศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่งก่อนจะลุยต่อในเรื่องราวการร้องเพลงนะครับในรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อว่ามาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์รายการที่ทำให้ไรอันเป็นที่จดจำมากที่สุดนะครับหนีไม่พ้นรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคครับซึ่งไรอันเองได้เข้าร่วมการแข่งขันจนสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นแชมป์200 สมัยคนแรกในรายการเพลงจนใครหลายคนจำไรอันในฐานะไรอัลไมค์หมดหนี้นอกจากนี้นะครับยังสามารถคว้าเงินรางวัลมูลค่าหลายล้านบาทไปครองได้อีกด้วยครับโดยเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 21 มกราคม 2566 นะครับแม่แม่แฟนคลับได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดและก็ทำเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับด้วยการมอบมาลัยปีกนกมูลค่า 200,000 กว่าให้เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดไรอันนั่นเองครับโดยจำนวนเงินนั้นมีทั้งสิ้น 217,999 บาทซึ่งหลังจากนั้นนะครับไรอันก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านครับที่จัดงานวันเกิดล่วงหน้าให้ผมปลาบปลื้มมากๆครับขอบคุณจากใจจริงครับรักทุกคนครับจากนั้นนะครับก็มีแม่แม่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากนะครับอาทิสุขสันต์วันเกิดโชคดีมีความสุขพบแต่สิ่งดีๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับคนเก่งรักหนูอันนะลูกอีกข้อความบอกว่าทุกคนก็รักผมครับไม่ว่าจะเป็นแม่ๆที่อยู่ในงานและแม่ที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดขอให้ผมมีสุขภาพที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานและการเรียนเดินทางจะใกล้หรือไกล ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับอีกข้อความบอกว่าได้ชมภาพประทับใจสุดปลื้มมากๆกับครอบครัวขอบคุณกาดขอให้หนูมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆเป็นมงคลในชีวิตการงานก้าวหน้าเทวดาคุ้มครองเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกๆเส้นทางครับผมอีกข้อความนะครับบอกว่าปลื้มใจมากๆและก็ยินดีกับไรอันที่มีแม่ๆให้มาลัยล้นคอล้นมือล้นแขนขอให้แม่ๆทุกท่านเป็นแรงใจให้กับไรอันแบบนี้ตลอดไปนะคะรักค่ะอีกข้อความนะครับบอกว่างานวันเกิดที่แสนพิเศษของหนูสุดยอดมากบรรยากาศแสนอบอุ่นแม่ๆน่ารักมากหนูก็น่ารักเป็นกันเองกับแม่ๆรักตัวตนของหนูดูไลฟ์แล้วน้ำตาไหลเลยครับปลื้มใจไปกับหนูมากรักหนูมากขึ้นทุกวันเลยลูกเป็นกำลังใจให้หนูทุกวันนะครับมีโอกาสจะไปเจอหนูครับรักหนูที่สุดในโลกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อความนะครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังจากที่ไรอันนะครับได้โพสต์ภาพบรรยากาศของงานวันคล้ายวันเกิดที่แม่แม่ FC จัดให้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับแม่แม่แฟนคลับสามารถติดตามเป็นกำลังใจให้ไรอันกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ